สวัสดีค่ะทุกคนพบกันอีกครั้งหนึ่งนะคะกับรายการ This is MC Beam ค่ะ ซึ่งวันนี้เราจะมา Unbox Con 1 กันนะคะ เราเคยทำ Unbox ไปแล้ว แต่ว่ารอบนั้นเนี่ยเป็น DVD แต่รอบนี้เนี่ยน้อง Blu-ray ออกแล้วเรียบร้อยนะคะ ก็เขาบอกว่าการ์ดดีงามมากๆนะคะ จริงๆตอนแรกคิดว่าจะไม่เก็บ Blu-ray ค่ะ แต่ว่าพอไปเห็นการ์ดแล้วก็แบบ มันดีงามเหลือเกิน เราจะพลาดไปได้ยังไงนะคะ ดังนั้นก็เลยตัดสินใจว่าจะเก็บเอง 1 อัลบั้มนะคะ ก็เลยไปกดแยกมานะคะ ตอนนี้น้อง Blu-ray มาถึงไทยแล้วก็ถึงมือบีมเรียบร้อยแล้วนะคะ เดี๋ยวเราจะไปแกะน้องกันเลยค่ะอ่ะเดี๋ยวก่อนค่ะ ก่อนที่เราจะไปนะคะ เหมือนเดิมเลยค่ะ ฝากให้ทุกคนที่ชมอยู่นะคะ กดไลค์ กดแชร์ กด subscribe channel นี้เอาไว้นะคะ เวลาที่บีมลงคลิปใหม่ๆ จะได้มีแจ้งเตือนไปถึงคุณผู้ชมก่อนใคร คุณผู้ชมจะได้ไม่พลาดคอนเทนต์ดีๆจาก channel ของเรากันนะคะ เอาล่ะ ถ้าพร้อมแล้วเราไปแกะน้อง Blu-ray Con 1กันดีกว่าค่ะ ตอนนี้นะคะน้องก็มาถึงมือบีมเรียบร้อยแล้วนะคะ เดี๋ยวเราจะไปโยนโฉมน้องกันนะคะ มาแล้วหลายๆคนที่ดูคลิปก่อนหน้านี้ไปแล้วนะคะ จะเห็นว่าน้องรอบนั้นจะเป็นสีแดง แต่ว่าอันนี้เนี่ยจะเป็นสีดำก็สังเกตง่ายๆเลยก็คือถ้าเป็น Blu-ray จะเป็นสีดำนะคะ แต่ถ้าเป็นสีแดงก็จะเป็น DVD นะคะ หลายคนสงสัยว่า DVD กับ Blu-ray ต่างกันยังไงคะ มันมีอะไรต่างกันบ้างนะคะ หลักๆเลยแน่ๆเลยค่ะ อย่างแรกเลยก็คือความชัดของเจ้า DVD เนี่ยก็สูงสุดได้ไม่เกินแบบ 1080p นะคะ แต่ว่าอันเนี้ยมันอาจจะไปถึง 4K ได้เลยถ้าเกิดเราใช้เครื่องเล่นนะคะ แล้วก็จอที่มีคุณภาพเอื้อกันนะคะ ก็คือจะใช้เครื่องเล่นคนละแบบเนาะ ถ้าไม่ใช่เครื่องเล่น Blu-ray ที่เล่น DVD ได้เนี่ย ตัวนี้จะเล่นไม่ได้นะคะ ก็คือต้องไปดูเครื่องที่เป็นเครื่องเล่นสำหรับแผ่น Blu-ray โดยเฉพาะนะ โอเค ไม่พูดพร่ำทำเพลงค่ะ ไปแกะน้องกันดีกว่า โอเคค่ะ ก็น้องก็จะเป็นเนื้อเดียวกันนะคะ เป็นเนื้อเดียวกับตัวสีแดงนะคะ ก็จะมีความแบบมีรอยนิ้วมือง่ายหน่อยอะไรอย่างนี้นะคะ แต่ว่าก็ไม่หนักหนาขนาด แบบ Outer Soul ที่เป็น photobook นะคะ นี่ นะคะ หน้าตากล่องก็จะเป็นประมาณนี้นะคะ เดี๋ยวเราไปดูข้างในกัน คิดว่าเปิดมาไม่น่าจะเจอการ์ดเลย แต่ก็ไม่แน่ใจของแง้มดูก่อนนะ โอเค เปิดมายังไม่เจอการ์ดนะคะทุกคน <laughs> เปิดมาครั้งแรกเราก็จะเจอตัวที่เป็นแผ่น Blu-ray เลยนะคะ เดี๋ยวคว่ำน้องออกมาก่อน โอเค ตัวแผ่น Blu-ray นี้นะคะ ก็จะมีมาทั้งหมด 3 แผ่นเท่ากันนะคะ ก็คือเท่ากับตัว DVD เลยนะคะ ตัว 2 แผ่นแรกเนี่ยก็จะเป็น stage เป็น performance ต่างๆนะคะ แล้วก็แผ่นสุดท้ายเป็นพวก making film ต่างๆ เหมือนกันเลยนะคะ ก็คือ detail เหมือนกันสำหรับ content ด้านในนะคะ จะเหมือนกันเลย ก็คือเลือกซื้อได้แหละว่าจะซื้อแบบไหนก็แนะนำให้ดูว่าที่บ้านเรามีเครื่องเล่นอะไรนะคะ ที่จะสามารถเล่นน้องได้นะถัดมาก็จะเป็น photobook นะคะ เราคิดว่าการ์ดอยู่ใน photobook เพราะฉะนั้นเราจะข้าม photobook ไปก่อนนะ เราขอเปิดอย่างอื่นให้ดูก่อนนะคะ อันนี้เป็น ตัวโปสการ์ดมีครบ 7 member เลยนะคะ เดี๋ยวเราไป insert ให้ดูนะคะว่าแต่ละคนรูปสวยงามแค่ไหน แล้วก็มีอันนี้ค่ะ อันนี้เนี่ยเป็นแบบ pop-up card อะ ใช่ไหม ใช่แหละ ไม่ค่อยกล้าเปิดเลย มันจะแบบอย่างเงี้ย ประมาณนี้ นะคะ ไม่กล้าแหกเดี๋ยวขาด <laughs> ยิ่งเป็นคนกระเปิ๊บกระป๊าบอยู่ด้วย โอเค การ์ดน่าจะอยู่ในนี้แหละทุกคน เดี๋ยวเรามาลุ้นกัน <laughs> ขออนุญาตคลำหาก่อนนะ เจอแล้ว ฝั่งไหนคือข้างหน้าข้างหลังไม่รู้อะเดาว่าจะเป็นอย่างนี้นะ น่าจะเป็นทางนี้ 1 2 3ทุกคน ในที่สุดวันนี้รู้สึกสวยมาก เมนรักแล้วจ้า เมนรักแล้ว เมนรักแล้วทุกคน เฮ้ยน้ำตาจะไหลอ่ะ เราไม่เคยแกะอะไรแล้วได้เขาเลยที่เป็นแบบของใหม่ๆมานะ จะเป็นแบบต้องไปตามหาซื้อ ต้องไปตามหาแลก แต่ว่าวันนี้ สวยมากค่ะ สวยมากค่ะ ผู้ชายรักแล้ว ผู้ชายรักแล้วในที่สุด <laughs> ดีใจจังเลย แล้วเป็นอันที่อยากได้ด้วยนะ เพราะว่า ตอนแรกตัดสินใจอย่างที่เล่าไปนะว่าจะไม่เก็บ Blu-ray แล้วนะคะ เพราะว่าคอนเทนต์เหมือนกันเนาะอย่างที่ทราบ แต่ว่าไปเห็นการ์ดแล้วก็รู้สึกแบบอยากได้น้องมาแล้วนะคะ ในที่สุด โอเค happy ชีวิตนี้ตาหลับ <laughs> แล้วก็อันนี้จะเป็น photobook นะคะ เดี๋ยวเราขออนุญาต insert photobook ให้ดูมันมีไม่กี่หน้าหรอกก็ใช้เวลาไม่นานมากนะคะ โอเคค่ะ และนี่ก็คือน้อง Blu-ray นะคะ ทั้งหมดก็จะมีมาให้ประมาณนี้นะคะ น้องจะราคาสูงกว่าตัว DVD นะ อาจจะเป็นเพราะว่าปกติแล้วเนี่ยแผ่น Blu-ray มันให้ความชัดที่มากกว่า DVD อยู่แล้วนะคะ คุณภาพของไฟล์ภาพมันค่อนข้างดี ก็ถ้าสำหรับใครที่จะเลือกนะคะ ก็จะเห็นว่าของข้างในเนี่ยมันไม่เหมือนกันนะคะ ตัวที่เป็น DVD เนี่ยเดี๋ยวตามไปดูในคลิปก่อนหน้าได้บิมขึ้นลิงก์ไว้ให้ด้านบนนะคะ มันก็จะมีพวก hologram ticket มาให้นะคะ แล้วก็จะมีphotobook มาให้ ซึ่งเป็น photobook ที่แบบไซส์หนากว่านี้นะคะ ก็ไปลองเลือกดูแล้วกันว่าเราชอบแบบไหนนะคะ แต่ถ้าเกิดแบบอยากเห็นภาพคอนแบบคมชัดแบบเห็นทุกอณูเห็นทุกมิติอะไรอย่างเงี้ย ก็แนะนำเป็น Blu-ray นะคะ เพราะว่ามันจะเห็นรายละเอียด detail แบบชัดคมแบบพุ่งออกมาเลยอะถ้าเกิดว่าคุณมีเครื่องเล่นแล้วก็จอที่มันรองรับความละเอียดระดับนั้นได้นะคะ ก็ ลองดูละกันว่าเราสะดวกใจกับอันไหนนะคะ หรือว่าถ้าใครเป็นสายเก็บการ์ดหลายๆคนก็จะรู้อยู่แล้วว่าการ์ดที่มาจาก Blu-ray จะเป็นการ์ดที่ราคาค่อนข้างสูงกว่าการ์ดที่มาจาก DVD อยู่แล้วนะคะอันนี้ก็แล้วแต่เลือกสรรละกันว่าเราชอบแบบไหน ก็น่าจะพอไขข้อข้องใจสำหรับน้องๆหลายคนว่าพี่คะกล่องดำกับกล่องแดงมันต่างกันยังไงนะคะ ก็ให้เลือกกันประมาณนี้นะคะ วันนี้ก็มาแกะให้ดูกันแล้วนะคะสำหรับใครที่ตามหาน้อง DVD Blu-ray นะคะ ที่ร้านมีขายแต่ว่าเรากดเกินมาไม่ได้เยอะนะคะ เนื่องจากว่ามีลูกค้าสั่งที่เป็น pre-order มาแล้วนะคะ แล้วก็บีมกดเกินมาอีกจำนวนนิดหน่อยไม่ได้มากนะคะ ถ้าเกิดว่าใครกำลังตามหาอยู่ระหว่างที่คลิป on นี้ของน่าจะมาถึงที่ร้านแล้วก็สามารถทักไปถามได้ทั้งใน Twitter Better M Shop แล้วก็ IG Better M Shop นะคะ ลองทักมาสอบถามหรือว่าแคปรูปมาเลยก็ได้ค่ะ หรือว่ามาถามก็ได้ว่าพี่คะ Blu-ray คอนวันมาหรือยังอะไรอย่างนี้นะคะ ก็ถามได้เลยนะคะ ถ้ายังมีของอยู่ก็น่าจะได้จับจองเป็นเจ้าของกัน เพราะว่าของพร้อมส่งอยู่ในไทยอยู่แล้วนะคะ โอเคสำหรับคลิปนี้นะคะ ขออนุญาตลาไปแต่เพียงเท่านี้ก่อนนะคะ พบกันใหม่คลิปหน้านะคะว่าบิมจะมาแกะกล่อง unbox อะไรให้ดูบ้างนะคะ มีทั้งของใหม่ที่เพิ่งออกเลย แล้วก็มีทั้งของที่เป็นแบบของ rare item ของเก่าที่เราไปตามเก็บมาในฐานะที่เราเป็นอาร์มี่ที่มาทีหลังนะคะ แต่ว่าก็ค่อยๆตามเก็บของ BTS ที่เป็นคอนเทนต์ที่น่าสนใจทีละนิดทีละนิดก็ฝากติดตามให้กำลังใจกันด้วยนะคะสำหรับวันนี้ขออนุญาตลาไปก่อนนะ พบกันใหม่คลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ